อยู่ในวงการบันเทิงมาร่วม สิบ ปีแล้วสำหรับคู่ของนักแสดงหนุ่มหมากปริญและนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ และเป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาหนุ่มหมากได้ขอสาวคิมเบอร์ลี่แต่งงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั่นเอง บรรดาคนในวงการและแฟนคลับต่างก็ตื่นเต้นกันยกใหญ่ จากคู่จิ้นในวันนั้นกำลังจะกลายเป็นคู่ชีวิต และต้องบอกเลยว่าแหวนที่ฝ่ายชายนำมันนั้นวิบวับไม่เบา เพราะมาจากแบรนด์ดังระดับโลกราคาอยู่ที่เกือบ เจ็ดแสน บาทเลยทีเดียวและวันนี้นะคะเราจะพาไปส่องความรวยอู้ฟู่ของหนุ่มหมากปริญและสาวคิมเบอร์รี่ เริ่มจากกระเป๋าแบรนด์ดังของนางเอกสาวคิมเบอร์รี่ ซึ่งมาจากแบรนด์อย่าง Hermès Dior Prada Chanel ส่วนทางด้านของหนุ่มหมากปริญเองก็ไม่น้อยหน้าเช่นกัน เพราะหนุ่มคนนี้ชื่นชอบรถยนต์แนวคลาสสิกไปจนถึงแนวสปอร์ตเท่ๆ แถมแต่ละคันก็ราคารวมๆก็เหยียบหลายล้านบาทเลยทีเดียว